สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งอีกแล้วต้องบอกแบบนี้ครับผมค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยนะกับตัว Xiaomi 12T นะครับซึ่งจริงๆอ่ะตอนแรกผมก็เล็งตัว 12T Pro ไว้ด้วยแหละแต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะ overprice ไปนิดนึงแล้วก็คิดว่าคนที่เคยใช้ตัว 11T Pro 11T มาเนี่ยก็คิดว่าตัว 12T เนี่ยเป็นราคาที่ค่อนข้างพอที่จะจับต้องได้นะครับแล้วก็แน่นอน Material ด้วยงานประกอบด้วยฮาร์ดแวร์หลายๆอย่างมันก็มีความที่จะใกล้เคียงกับตัว 12T Pro ที่บางอย่างเราพอรับได้นะครับแล้วก็สเปคการใช้งานทุกอย่างที่ผมได้ไปลองใช้มาดูผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับตัวนี้นะครับผมมันให้ feeling คล้ายๆแบบน้องๆเรือธงเลยแล้วเรามาดูสเปคของ Xiaomi 12T หน้าจอแบบ Crystal Less นี่เป็น AMOLED ด้วยนะครับผมขนาด 6.67 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดมหานิยมนะความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ครับ Refresh Rate หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 120 Hz ครับเป็นแบบ Adaptive ด้วยนะ Touch Sampling เนี่ยอยู่ที่ 480 Hz กันเลยทีเดียว รองรับ HDR10 Plus แล้วก็เป็น Dolby Vision Contrast Ratio จะอยู่ที่ 5 ล้านต่อ 1 Peak Brightness จะอยู่ที่ 900 nit นะ ชิปเซ็ตครับ ตัวนี้ให้มาเป็น Dimensity 8100 Ultra ถือว่าแรงนะ RAM เป็น DDR5 ด้วยครับ เป็น RAM 8 GB ROM จะเป็น UFS 3.1 256 GB มี NFC ด้วย Bluetooth 5.3 พอร์ตก็เป็น Type C เนาะสแกนลายนิ้วมือเป็นแบบใต้จอ ซึ่งเป็นการสแกนลายนิ้วมือที่ค่อนข้างรวดเร็วมากๆเลยทีเดียว ระบบเสียงครับ เป็นระบบเสียงที่เป็นลำโพงคู่ ซึ่งเป็นสเตอริโอแบบ Dolby Atmos แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ให้มา 5,000 มิลลิแอมรองรับ Fast Charge 120 วัตต์ ซึ่งก็แถมมาให้ด้วยและค่อนข้างชาร์จเร็วมากๆเลย ระบบปฏิบัติการครับจะเป็น MIUI 13 บนพื้นฐาน Android 12 เนาะโซเชียลมีเดียเนี่ยตัวนี้เล่นได้แบบสบายๆครับเนี่ยไหลลื่นมาก จอเนี่ยผมบอกเลยนะว่า touch ค่อนข้างติดนิ้วมากเลยนะครับให้ feeling แบบตัวท็อปเลยแน่นอนละราคาตั้งเท่าไหร่อ่ะ 17,900 ใช่ไหมมันก็ต้องดีอยู่แล้วค่อนข้างดีเลยทีเดียวการ touch แบบไม่มีคำว่าหงุดหงิดนะการพิมพ์อะไรต่างๆนานาไหลลื่นแบบโอ้โหโคตรลื่นอ่ะคือ feeling ค่อนข้างดีแล้วก็จอแบบไม่มีการเหลือบดูแล้วแบบสบายตามาก เรื่องของโซเชียลเนี่ยผมให้ผ่านแน่นอนอยู่แล้วครับ10เต็ม10นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น Facebook ต่างๆนานาหรือว่าจะเป็นการเล่น TikTok ก็สามารถที่จะทำได้เสพคอนเทนต์ได้แบบสบายใจเลยทีเดียว เรื่องของการดูหนังครับ1ชั่วโมงติดต่อกันเสียง 50% แสง 50% แบตเตอรี่ลดไปเพียงแค่ 7% เท่านั้นครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดเลยนะครับแล้วก็คุณไม่ต้องห่วงครับตัวนี้รองรับ HDR10 Plus ด้วยหน้าจออ่ะมันคุณภาพสูงอยู่แล้วครับทำให้เราดูหนังได้แบบเต็มตาแล้วก็เต็มอรรถรสมากๆนะเห็นในส่วนของเงามืดได้ดีสีสันอะไรคือแสดงได้ค่อนข้างสวยเลย ตัวนี้ผมให้ผ่านเลยทีเดียวนะการถ่ายรูปสเปคกล้องตัวเลนส์หลักเขาจะเป็น 108 ล้าน ซึ่งก็จะคล้ายๆรุ่นก่อนๆค่า f 1.7 เซนเซอร์ก็จะมีขนาด1ส่วน 1.67 นิ้ว มีกันสั่น OIS ด้วยซึ่งกันสั่นค่อนข้างทำงานได้ค่อนข้างดี กล้อง ultra wide ตัวนี้อาจจะไม่ได้ให้มาเยอะให้มาแค่ 8 ล้านเท่านั้นครับรูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะมุมมองกว้างอยู่ที่ประมาณ 120 องศา แล้วก็กล้อง macro 2 ล้าน 4K 30 เฟรมสูงสุดแล้วนะ กล้องหน้า 20 ล้านครับ f 2.2 นั่นเองอัดวิดีโอกล้องหน้าจะอยู่ที่ Full HD 60 เฟรม ซึ่งมันจะไปคล้ายๆตัวเรือธงอย่างตัวMi 11 ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวMi 11 ตัวนั้นจะได้กล้องหน้าที่ Full HD 60 เฟรมเท่านั้นก็ถ้าอยากได้กล้องที่มันโหดขึ้นดีขึ้นอัดวิดีโอได้ความละเอียดสูงขึ้นก็ต้องไปพวกMi 12T Pro นะแต่ตัวนี้สำหรับผมก็จากที่ผมลองใช้อะถึงแม้ว่าตัวเลขเขาอาจจะดูไม่เยอะแต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานจริงมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งภาพนิ่งกล้องหลังเลนส์หลักเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนะถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยถ่ายมาได้ค่อนข้างสวยถ่ายภาพวิวเนี่ยสบายๆครับการทำ HDR ต่างๆนานาเนี่ยเก็บท้องฟ้าเนี่ยรายละเอียดได้ค่อนข้างดีขุดในส่วนเงามืดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวด้วยที่ตัวเซ็นเซอร์เขาใหญ่อยู่แล้วเรื่องของสีสันครับก็ถือว่าทำได้ดีอีกเพราะว่าตัวนี้เขามี AI ช่วยด้วยเวลาคุณเอาไปถ่ายพวกอาหารเอาไปถ่ายพวกดอกไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีสีสันที่ค่อนข้างอิ่มดีนะเลนส์ ultra wide ครับก็ทำได้ดีไม่ได้แพ้กันแต่เพียงแต่ว่า white balance ครับในส่วนของ ultra wide กับของเลนส์หลักอาจจะ diff กันสักเล็กน้อยในกรณีที่เลนส์หลักเนี่ยมีสีสันที่ค่อนข้างอิ่มเนี่ยเลนส์ ultra wide ก็จะมีสีสันที่ drop ลงไปสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะ drop ลงไปหน่อยแล้วก็ DR ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าก็ต้องบอกไว้เนาะเพราะว่าความละเอียดแค่ 8 ล้านเท่านั้น แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่า diff กันไม่ได้มากขนาดนั้น ถือว่ายังพอใช้งานได้สบายๆ การถ่ายภาพ macro ผมว่าตัวนี้มันยังไม่ได้โหดถึงขั้นเป็นแบบ super macro ที่เคยใส่มาให้ก่อนหน้านี้ พวกนั้นเนี่ยจะมี auto focus ด้วยสามารถที่จะถ่าย macro ได้แบบจริง ๆ แบบคมแบบคมชัดมาก แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเลนส์ macro 2 ล้านที่อยู่ในรุ่นล่างๆ อย่างเช่นพวก Redmi นะแต่ว่าถามว่าใช้งานได้ไหมก็พอใช้งานได้ สีสันไม่ได้ drop ถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย macro ที่เป็นแบรนด์ rate ราคาล่างกว่านี้ก็จะสีสันแบบซีดเซียวไปเลยใช้งานจริงไม่ค่อยได้ แต่ว่าตัวนี้ยังถือว่ายังพอที่จะใช้งานได้สีสันไม่ drop ไม่ซีดไม่จางทีนี้เรื่องของการถ่ายภาพบุคคลครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะประทับใจเขาทำ skin tone ใบหน้าหรือว่าตัวแบบได้ค่อนข้างดีไม่ได้แข็งจนเกินไป แล้วก็เรื่องของการตัดขอบก็ถือว่าตัดขอบอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าเนียนเลยใน rate ราคานี่ถือว่าถ่ายภาพบุคคลนะสำหรับผมมาถูกใจมาก มิติการขอบการละลายหลังเนี่ยค่อนข้างฉลาด แล้วก็เรื่อง detail skin tone ผิวสีคนเนี่ยทำได้ค่อนข้าง balance ดี ไม่ดูหลอก ไม่ดูวอกแล้วก็ไม่ดูแบบแข็งจนเกินไป อันนี้ผมชอบถ่ายคนเนี่ยผมว่าเอาไปใช้งานจริงจังได้ ถ่ายบุคคลในที่แสงน้อยก็ทำได้ดีอีกนะครับเก็บความสว่างได้เฉลี่ยความสว่างกับตัวแบบแล้วก็กับฉากได้ค่อนข้างดีตัดขอบได้เนียน แล้วก็ยังเห็นมีแบบโบกง bokeh เป็นธรรมชาติ คือถ้าเราไม่ซูมดู detail มากนักนะแบบเอาไปถ่ายแฟนเราอย่างเงี้ยดูแบบเผินๆเลยเนี่ยแว็บแรกเนี่ยผมคิดว่าใช้กล้อง DSLR หรือว่ากล้องใหญ่ในการถ่ายด้วยซ้ำนะอันเนี้ยทำมาได้ค่อนข้างฉลาดคือเซ็นเซอร์108ล้านของเขาเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์108ล้านที่ มีคุณภาพตามราคาเขาจริงๆ ตรงนี้ผมชอบมากเลยนะ โหมดกลางคืนก็สามารถทำได้ดี ตรงที่ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ merge นานจนเกินไป มันเป็นเหมือนโหมด auto อ่ะในโหมดกลางคืนนะครับเขาก็จะ merge ให้ slow speed shutter ให้ตามความสว่างที่เขาเห็น ถ้ามันสว่างมากเขาก็ slow speed shutter ให้แป๊บเดียวหรือแทบจะไม่ slow เลย มันจะ feel คล้ายๆเหมือนพวก Samsung เหมือนพวก iPhone เลย feel ประมาณนั้นซึ่งมันกดถ่ายได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในที่ที่มันแสงน้อยมากๆ ก็อาจจะ slow speed shutter ให้แต่ไม่ได้นานมากประมาณสักวิ 2 วิไม่เกิน 3 วิเอาเต็มที่แล้วก็ค่อนข้างประมวลผลได้เร็วถ่ายปุ๊บแล้วถือค้างไว้ไม่นานอ่ะสามารถประมวลผลเสร็จแล้วแล้วก็สามารถที่จะดูภาพหรือว่าถ่ายรูปต่อไปได้ทันทีเลย ตรงเนี้ยประทับใจไม่เสีย mood แล้วก็ไม่เสีย feel ในการถ่ายรูปนั่นเองวิดีโอในกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรม มันน้อยไปไหม ถ้าเทียบในยุคนี้นะ มันก็ไม่ถือว่าน้อย มันเป็นมาตรฐานด้วยซ้ำวิดีโออาจจะไม่ได้ความละเอียด โอ้โห 4K 60 เฟรมอะไรขนาดนั้น แต่ว่าใน 4K 30 ถือว่าทำได้ดี มีการกันสั่น ES ด้วย กันสั่นได้ค่อนข้างนิ่ง แต่ว่าก็อาจจะมีภาพย้วยภาพซ้อนบ้าง แต่โดยรวมนะ ผมว่าถือว่าทำได้ดี ถ้าเราแบบเดินไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรมาก มันก็ไม่ค่อยมีภาพย้วยภาพซ้อนเท่าไหร่ โดยรวมเนี่ยการถ่ายวิดีโอเนี่ย detail ค่อนข้างดี smooth แล้วก็การกันสั่นค่อนข้างโอเค เป็นการสั่นแบบ ES เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไฟล์ 4K ก็ทำได้ดี ไฟล์ Full HD ก็ลื่นไหล smooth ดี เรื่องของการโฟกัสก็ถือว่ารวดเร็วดีนะ รวดเร็วแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ บางทีก็อาจจะรู้สึกมันกระโชกฮากเกินไปนิดนึง แต่โดยรวมถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับผมนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราถ่ายกลางคืนเนี่ยในโหมดวิดีโอที่มันมีการสั่น ES เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะเห็นแหละเนาะว่ามันมีภาพย้วยภาพซ้อนบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะเกินจนรับไม่ได้ ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยในโหมดวิดีโอที่เขาก็พัฒนาขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้สบายๆ ในกล้องหน้ากันบ้างครับผมความละเอียด 20 ล้านนะครับแต่ว่า detail โดยรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีตามสไตล์เลยคือมันก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นโหมด Beauty โหมดต่างๆ นานาที่ผมลองถ่ายเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะเก็บ detail ได้ดีแล้วก็เกลี่ยผิวเนียนได้ในระดับที่ไม่ได้หลอกจนเกินไปด้วย แล้วก็เฉลี่ย HDR ได้ค่อนข้างดีเวลาเราถ่ายย้อนทรงย้อนแสงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก้อนเมฆเก็บฉากหลังที่มันแบบเอาเนี่ยกลับมามี detail แล้วก็หน้าก็ไม่ได้เทามากจนเกินไป ตัดขอบได้ดีด้วยนะสำหรับกล้องหน้าของเขาเนี่ยโอ้โหเส้นผมนี่คือแบบตัดได้เนียนกริบมากเลย ตรงนี้ถือว่าประทับใจนะกล้องหน้า แต่ว่าแน่นอนครับบางแบรนด์ก็ชูเรื่อง auto focus ในกล้องหน้าแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีมาให้ แต่ภาพรวมหรือว่าคุณภาพภาพที่มันได้ออกมาเนี่ย process แล้วเนี่ยผมว่ามันดูดีกว่าหลาย ๆ แบรนด์นะที่มี auto focus วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้ที่ Full HD 60 เฟรมเพียงพอไหมสำหรับผมก็เพียงพอนะ เพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้ไฟล์เกิน Full HD อยู่แล้ว ถ้าเกิดจะใช้มือถือในการถ่ายวิดีโอจริงๆเนี่ย Full HD 60 เฟรมก็ถือว่าเพียงพอ แล้วก็สามารถถ่ายได้มีกันสั่น ES เข้ามาช่วยก็ไม่ได้ถือว่าสั่นอะไรมากมาย ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ลื่นไหล smooth ดี detail คม เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีด้วยตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ก็แน่นอนครับมันก็จะมี drop บ้างนะในที่แสงน้อยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องมาถกกันว่ามันเป็นจุดข้อสังเกตอะไรใน rate ราคานี้โดยรวมคุณภาพภาพที่ได้ออกมาถือว่าสำหรับผมนะผมให้ประมาณสัก9เต็ม10 เลย ทีนี้จากที่ผมได้ลองเล่นเกมนะต้องบอกแบบนี้ผมเล่นทั้งหมด 5 เกมใน 1 ชั่วโมง เสียง 50 แสง 50%เริ่มจากเกมแรกคือ ROV ครับ ปรับกราฟิกได้สุด frame rate 60 เฟรม 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 19%ครับ อุณหภูมิจาก 32 องศาครับ ขึ้นไปเป็น 34 องศา แล้วก็จากที่ลองเล่น frame rate แทบจะไม่แกว่งลงมาเท่าไหร่เลย เล่นเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะติดนิ้วดีมากครับ คือ feeling แบบกดสกง skill ลาก skill ได้ค่อนข้างติดนิ้วสบายๆ สมกับที่เขาบอกว่าtouch sampling rate 480 Hz อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริง PUBG ครับ ปรับกราฟิกได้ HDR HD frame rate แบบสูงสุดเลย อันนี้มันก็เกินนะ แบบปรับได้แบบเยอะมากอะปรับได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ 1 ชั่วโมงเล่นไปเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 19%อุณหภูมิจาก 29.3 องศาขึ้นไปเป็น 34.5 องศา ก็ถือว่าร้อนขึ้นมาในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราเล่นติดต่อกันตั้ง 1 ชั่วโมงอะเนาะ Call of Duty ครับกราฟิก very high frame rate จะอยู่ที่ max แต่ถ้าเราปรับกราฟิก low frame rate จะไปถึง ultra เลยก็คือแบบโหสุดของสุดเลย 1 ชั่วโมงครับแบตเตอรี่ลดไป 40%เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าผมปรับกราฟิกแล้วก็แบบ frame rate คือสุดๆเลยคือเอาแบบติดนิ้วสุดๆ อุณหภูมิเนี่ยจาก 33 องศาขึ้นไปเป็น 35 องศาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ร้อนอะไรมาก Asphalt 9 ครับเป็นการตั้งค่ามาจากตัวแอปเกมของเขาเลยก็คือเป็นตั้งค่าแบบปานกลางแบตเตอรี่ครับลดไปเนี่ย 40%อุณหภูมิครับจาก 29 องศาขึ้นไปเป็น 31 องศาใน 1 ชั่วโมง ถือว่าเล่นได้สบายๆ แล้วก็เรื่องของ gyro เวลาเราเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็วไวดี ไม่มีอาการแบบหงุดหงิดแต่อย่างใดเนาะ Genshin Impact ครับนะสำหรับเกมที่กินสเปคระดับนี้นะกราฟิกเขาจะปรับมาให้เลยก็คือเป็นค่ากลาง frame rate อยู่ที่ 30 เฟรม จากที่ลองเล่นครับแบตเตอรี่ลดไป 24% นะอุณหภูมิจาก 33.9 องศาขึ้นไปเป็น 36.3 องศาครับก็ขึ้นไปประมาณ 2 องศากว่าเกือบ 3 องศาเท่านั้นเองก็ถือว่าจัดการพลังงานได้เยี่ยมยอดมากๆนะแล้วก็ไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใดเพราะว่าแน่นอนตัวแอปเกมเขาก็รู้เนาะว่า CPU ระดับนี้ควรจะต้องปรับแบบไหนถึงจะเล่นได้แบบสมดุลแล้วก็ยาวนานนะครับถือว่าตอบโจทย์เรื่องของการเล่นเกมด้วยแล้วก็เรื่องของการถ่ายรูปด้วยใน rate ราคานี้สบายๆนะทีนี้ครับจากที่ผมได้ชาร์จแบตตัว adapter fast charge เขาที่เป็น120 วัตต์เนี่ยผมได้ลอง test ดูจากแบบแบตเตอรี่หมดดับแบบดับสนิทเลยนะชาร์จครับ10 นาทีแรกครับแบตเตอรี่ขึ้นมา 52% ครับคือโคตรเร็วนะครับผมเนี่ยจับเวลาแทบจะไม่ทันครับต้องมาคอยสะกิดให้มันขึ้นโชว์แบตเตอรี่ขึ้นมาเนาะ20 นาทีครับแบตเตอรี่ขึ้นมา 90% ครับถ้าเกิดจะให้เต็มเลยเนี่ยจะเบ็ดเสร็จ 23 นาที 34 วินาทีซึ่งรวดเร็วมากๆคือโหคือคุณได้ adapter fast charge ตัวเนี้ยตัวใหญ่ตัวเนี้ยพกไปนะแล้วคุณเอาไปใช้ในสถานที่ต่างๆเวลาคุณแบตใกล้จะหมดปุ๊บคุณชาร์จแค่10 นาทีแบตคุณขึ้นมาละ 12%ถ้าคุณมีเวลามากกว่านั้นสมมติคุณอาบน้ำสักครึ่งชั่วโมงแน่นอนแบตเตอรี่คุณเต็มเปี่ยมเลยซึ่งมันสะดวกมากๆตรงนี้120 วัตต์แล้วเขาแถมมาให้ด้วยคุณไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลยครับคือทำมาได้ดีมากๆเลยสำหรับตัวอะแดปเตอร์ fast charge ตัวนี้แต่ว่าขนาดมันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงมันก็ต้องแลกตั้ง120 วัตต์เลยนะขนาดมันก็อาจจะใหญ่เท่ากับพวกอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะแต่ว่ามันก็น่าพกไปอ่ะถ้ามันทำได้ดีขนาดนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ร่วมกับสายที่เขาแถมมาให้ด้วยเนาะโดยรวมเนี่ยเรื่องของการใช้งานทั่วไปเลยนะผมชอบเรื่องลำโพง แล้วก็เรื่องของการดูหนังอันนี้จะได้อรรถรสมากเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนานาเนี่ยลื่นไหลดีมากๆเลยอันนี้ไม่มีอาการหงุดหงิดแล้วก็ไม่ได้มี bug ให้เจอแต่อย่างใดนะอันนี้ส่วนตัวผมที่ผมลองใช้มานะแล้วก็เรื่องกล้องเนี่ยส่วนตัวผมก็โอเคอาจจะไม่ได้สุดในเรทราคานี้แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอ้โหมันก็อันดับต้นๆเหมือนกันกล้องก็ถือว่าทำมาได้โหดมากแล้วเรื่องของการเล่นเกมนี่สบายๆผมบอกเลยชิปตัวนี้เป็นชิปที่ค่อนข้างแรงแล้วก็ไม่ค่อยร้อนแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยสำหรับตัว Dimensity 8100 Ultra คือมันสบายๆ Material ก็ดีด้วยเอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นยังไงใครที่ซื้อมาแล้วใช้ชอบไม่ชอบมีปัญหาอะไรหรือว่าใครที่สงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ผมและตัว Xiaomi 12T ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ